สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ยูเทิร์นไกลเหมือนกันนะเนี่ย
วันนี้เดินทางมา สมทบนะครับ ป๋าเกรียงไกรมอบหมายให้ พี่บัตรสมบัติกกบนาถ ไป คดีที่บางค้าครับสภ.บางค้า เรื่องตรวจฉี่นะครับผมก็เลยมาสมทบครับกับอดิศรทวรานรบปราจีนบุรี ผมเดินทางมาถึง เขาหินซ้อนครับเขาหินซ้อน เผอิญว่าผมเห็นด่านอ่ะ ก็ไม่รู้จะเรียกผมหรือเปล่า นะครับ อ้าว เด่นชัยบาร์เบอร์ สวัสดีครับผม อ่ะฟ้าจะหมานด่านว่ามือนี่ มากับป๋าเกรียงไกรครับ เห็นป้ายไหมข้างหลังผมอ่ะ มีด่านมีด่าน เดี๋ยวพาพาไปดูบรรยากาศด่านหน่อยว่าเขาหินซ้อนนี่
นี่รถจอดรถจอดรถจอดไม่ไปเลย
เป็นสภ.อะไร เป็นสภ.อะไร อ๋อมีรถสิบล้อ
สิบล้อจอดไม่ไป
<laughs> อ่าเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน มายูเทิร์นไกลครับ ผมเห็นด่านผมเลยจะวนๆไปดูหน่อยว่าเขาตรวจมีโต๊ะเปรียบเทียบปรับครับเท่าเท่าที่ผมมองนะ
เราจะบอกว่าวนไปดู บอกว่าเราไปขี่ผ่าน
ครับผมผ่านมาพอดี เมื่อกี้ผมไป เข้าปั๊มมาปวดฉี่ผมเลยเข้าปั๊มที่อ้าวเห็นแล้ว ก็เลยเห็นด่านก็เลยผมต้องผ่านนะครับ สวัสดีครับพี่คนค้นคนครับ ทุกท่านเลยเข้ามา เอาเดี๋ยวดูด่านกัน เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศข้างหน้านะ เออดูหน้าธนาพลเดี๋ยวเบื่อ ผมวิ่งมาจากทางจังหวัดสระแก้วอะครับ
เยี่ยวเลย
ทางจังหวัดสระแก้วแล้วก็จะมุ่งหน้าไป ฉะเชิงเทราไปสภ.บางคล้านะครับ ก็ไปติดตามให้ป๋าเกรียงไกรหน่อยแกต้องการ เอ่อ บันทึกบันทึกให้ จับกุม ที่สภ.บางคล้าที่เป็นที่เป็นคลิปอะครับเมื่อคืนป๋าเกียงพูดถึงอยู่ พอดีผมอยู่ปราจีนบุรีพอดีผมก็เลยต้องเอ่อมาดูสักหน่อย ตามหน้าที่นักรบด่านเถื่อน เจ้าหน้าที่ เอ๊ะเยอะไหม
ประมาณ
สี่ห้าคนเปล่ามีรถคันหนึ่งจอด
สี่ สี่สี่ห้าคน สี่ห้านาย
อืม อืม
สี่ห้าท่าน
เออดูบรรยากาศบรรยากาศตอนนี้ประมาณวันนี้วันที่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสาม เห็นไหมครับข้างหน้าจะมีด่านนะครับรถจะเบรกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูกันสักหน่อยวันนี้มากับบัดดี้ครับ
คือวายใน
บัดดี้ที่ อดิศรตะวันลา บ้านปือวายใน เขาหินซ้อน จังหวัด ฉะเชิงเทรา <coughs> ฉะเชิงเทรามั้ง นะฉะเชิงเทราป่ะ
น่าจะใช่
อาเรียนเชิญนักรบด่านเถื่อนนะครับพรุ่งนี้ผมจะไปแจ้งความดำเนินคดี อยู่ที่ อยู่ที่อ่าสภ.ศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับคดีรถชน ชาวปราจีนบุรีอ้าวเก็บกลวยป่ะ ชาวปราจีนบุรีช่วยกันแสดงพลังหน่อยครับ อ้าวเก็บแล้วครับเก็บแล้วอ้าว
อ่ะเก็บพอดีครับเห็น เก็บแล้วเก็บแล้ว
ตายหาแล้วเห็นนักรบด่านเถื่อนมาหรือเปล่า เออมีตำรวจกี่นายเดี๋ยวดูกัน
ถามเลย เลิกแล้วเหรอท่าน
เลิกแล้วเหรอ เอาเพิ่งจะสิบโมงกว่าเอง เอาเดี๋ยวผมจะยกกล้องออกมาจากตรงนี้ก่อน เอาเก็บแล้วครับดูดิเก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้วครับไม่รู้ด่านอะไรกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูดู ดูด่านนะครับเออด่านจราจรสี สีโมโหสด หนึ่งเก้าหนึ่งเอาจอดจอดหน่อยจอดหน่อย จอดหน่อยจอดหน่อย เอาเราผ่านมาแล้วนะครับหน้าที่ของนักรบด่านเถื่อนประชาชนเราย่อม
อ่ะพี่ลงไปดูเดี๋ยวผมเยี่ยวอ่ะ
นักรบด่านเถื่อนเราย่อม ย่อมมีเราเราสงสัยได้อะครับ เดี๋ยวผมใส่แมสก่อนนะครับ ผมสงสัยนะครับว่าด่านอะไรนะครับ ไม่ได้มาก่อกวนนะครับ เอาเจ้าหน้าที่สตาร์ทรถแล้ว สวัสดีทุกท่านเข้ามาครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ เอาเก็บกลวยนะครับพี่น้องเห็นไหม นะบรรยากาศผมเดินทางมาถึงก็เก็บกลวยเลย อืมนี่รถเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ มีการตรวจฉี่หรือเปล่า อ๋อนะครับ มีโต๊ะเปรียบเทียบปรับนะครับ โต๊ะเปรียบเทียบปรับ ศรีมหาโพธิ์ สวัสดีครับพี่ ไม่ได้มีอะไรครับผมลงมาเยี่ยมชมด่านหน่อยครับเห็นมีด่านก็เลยลงมาดูหน่อยว่าด่านอะไรครับท่าน
การกวดขันวินัยจราจร
เฮ้ยพี่ไม่ต้องใกล้ผมก็ได้
อ๋อไม่เป็นไร
เออ นะนะอ่าอ่าตอนนี้โรคโควิด นะครับ
อ๋อห่างได้ห่างได้
อ่าอยู่ห่างๆกันก็ได้อยู่โรคโควิดนี่มีด่านอะไรครับพี่
ครับครับ เราเห็นท่านแล้วแหละ
เหรอ อ๋อไม่เป็นไรผมลงมาสอบถามเนาะท่านเนาะ
ครับครับผมครับ
ครับ
มีอะไร
เลิกเลิกพอดีเอาเอาว่ากันไปเนาะ อ่ายินดียินดีที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเยี่ยมท่านอยู่ที่สภ.ศรีมหาโพธิ์ครับนี่ศรีมหาโพธิ์ใช่ไหมพี่
ได้ได้ครับ
ครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสีอ้าวศรีมโหสถอ๋ออยู่นี่เนาะอ๋อคนคนคนละที่กัน พอเข้าใจเข้าใจโอ้มันมันคล้ายๆกันเนาะ
ครับผม
อ่างั้นไม่ไม่ใช่ผมไม่ได้ไปหาท่านหรอกพรุ่งนี้ ผมจะไปศรีมหาโพธิ์ครับพรุ่งนี้
อ๋อไปไหนมาพี่ไปไหนมาเนี่ย
ผมจะไปบางค้านะครับก็ไปดูดู
อ๋ออยู่บางค้าเลยครับ
ไม่ไม่ผมจะไปดูติดตามคดีหน่อยเรื่องเรื่องเจ้าหน้าที่จับตรวจฉี่เป็นเป็นประเด็นอยู่
อ๋อครับ
ผมจะไปตามให้เรื่องให้ป๋าเกียงหน่อย
ครับผม
นะ
โอเคพี่
โอเคครับโชคดี
ขออนุญาต
ครับขอเลยครับผมอ้าวยินดีเจ้าหน้าที่ก็เก็บด่านพอดี ครับครับเจ้าหน้าที่เก็บด่านพอดี วันนี้ผมก็ไม่มีประเด็นอะไรหรอกผมมาเยี่ยมชมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เฉยๆนะครับ ผู้ดีทุกนายครับ ผู้ดีทุกนาย มากับป๋าเกียงครับให้ป๋าเกียงนั่งหลังนะครับ เนี่ยให้ให้ป๋าป๋าเกียงนั่งหลังเก็บด่านพอดี อ่าสีมโหสถ <laughs> สีมโหสถอ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาดู ไปแล้วครับ ไปหมดเลย รู้สึกว่าจะเห็นรถผมวิ่งเมื่อกี้ก็เลยว่า <laughs> ก็เลยว่าไปไปแล้วสวัสดีครับพี่วันธนาทองทิพย์ ไปแล้วไปหมดแล้วครับ อ่าด่านแตกอีกแล้ว เขาบอกก็เห็นผมอยู่ ไม่มีอะไรเยอะครับ <laughs> อ่าพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี เก็บด่าน เอาเอาไม่ว่ากัน อืม เดี๋ยวผมจะพูดต่อสักหน่อยเพราะว่าดูด่านนิดเดียว
ดีท่านได้เวลาเลิกพอดี
ได้เวลาเลิกพอดีไปแล้ว <laughs> อ่าไปแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน่อยนู่นน่ะวิ่งไปแล้วเก็บกลวยผมมาถึงเก็บกลวยพอดี
สภศรีมโหสถ
สีมโหสถไม่ใช่สีมหาโพธิ์
ศรีมโหสถ
อ่าสีมโหสถมันใกล้เคียงกัน นะไอเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมอยากจะ เชิญชวนพี่น้องชาวปราจีนบุรี ผู้ที่เคยถูกเจ้าหน้าที่รัฐกระทำ
สภศรีมโหสถ
พรุ่งนี้ผมเดินทางไปที่สภ.ศรีมหาโพธิ์นะครับช่วง ช่วงเช้า ไปหา เช้าไปหาเที่ยงครับใคร อยู่ใกล้นะครับ เอฟ ซี อยู่ใกล้ เดี๋ยวผมลืมใส่เข็มขัดเดี๋ยวเห็บหมามันจะมาด่าผมใส่ก่อนพอดี เจอกันครับที่ศรีมหาโพธิ์แล้วทีนี้ ชาวปราจีนบุรีครับผมอยากเห็นน่ะแสดงพลังหน่อยครับได้ไหมสวัสดีน้องป้อมประนอม ผมอยากเห็นหน่อยอ่ะชาวปราจีนบุรีอ่ะ นักรบด่านเถื่อนออกมาสู้ ออกมาสู้ เพื่อพวกเรา นะครับชาวปราจีนบุรีผมว่าเยอะอ่ะ แต่ว่าท่านจะออกมาหรือเปล่าอันนี้ก็ขอขอพลังหน่อย ปราจีนบุรีพี่อาจิระนะครับเอาเอาเอาไม่ต้องบอกนามสกุล แกก็พรุ่งนี้แกก็ทักมาอยู่ว่า อยากมีขนมเค้ก มาเลี้ยงนักรบด่านเถื่อนพวกเราที่เดินทางไปที่นั่นนะครับคดีรถชนครับ พรุ่งนี้จะมีการคือเราไม่อยากพูดออกสื่อเยอะนะครับเอาไว้เซอร์ไพรส์ที่นั่นเลขอาจจะออกหนึ่งห้าเจ็ดที่นั่นนะครับพรุ่งนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูดูเอาเอง อยากรู้อยากรู้อยากลุ้นมาครับพรุ่งนี้ ก็ป๋าโสพลสำเภาเทศ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังนะครับที่ไม่อยากเปิดเผยตัวตนขอบคุณท่าน ขอบคุณท่านมากๆที่ท่านให้คำแนะนำให้ข้อกฎหมายที่เราจะไปต่อสู้กันลำพังพวกผมนะครับก็ความรู้ก็ครูพักรักจำเอาก็ไอเรื่องกฎหมายเราก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
อีกสามร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
เราอาศัยว่ามีกลุ่มนะครับ สวัสดีครับพี่จิตติสิงห์คู่ เด่นชัยบาร์เบอร์
เอาไม่ได้เปิดเน็ตยังติดเลย <laughs> แวะปั๊มไหมอ่ะ
เออ แวะแวะก็ได้แวะแวะแวะไป
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนกบินทร์บุรีฉะเชิงเทราถนน
เข้าห้องน้ำไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ถนนฉะเชิงเทรากบินทร์บุรี
เอาเดี๋ยวผม ยุติไว้แค่นี้ก่อนนะครับพูดพูดเยอะเดี๋ยวเบื่อพรุ่งนี้มาเจอกันผมอยู่หนองคายแล้วพอดีผมมาเมื่อวานมามาคดีเรื่องศรีมหาโพธิ์เนี่ยครับทีนี้ก็แปลกใจว่าธนาพลเดี๋ยวไปโผล่นู่นไปโผล่นี่ครับ
เดินทางต่อไปบนกบินทร์บุรีฉะเชิงเทราถนนอีกสี่กิโลเมตร
เออมันชีพจรลงเท้าผมก็เลยต้องต้องเดินทางหน่อยนี่ผมเข้าปั๊มแป๊บหนึ่งครับซื้อน้ำกินก่อน ซื้อน้ำกินสักพูดหน่อยเดียวคอแห้งแล้ว ออกจากบ้านมาก็ กินข้าวเช้ามาแล้วหน่อยหนึ่ง สวัสดีไปถึงป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนก็กลุ่มนักรบด่านเถื่อนทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลย ก็เพื่อนๆเรา
มันใช่เซเว่นไหมเนี่ย
ผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน เจ็ดเจ็ดป่ะ อ่ะไปก่อนครับอ่ะเดี๋ยวอดิศรตะวันลา สวัสดีเพื่อนๆหน่อย ไหนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถแป๊บนึงนะ
เออจะ เออเดี๋ยวไม่เห็นอดิศรตะวันลา บัดดี้ผมเองเนี่ยไปไหนก็ไปด้วยกัน อ่าเอาสวัสดีก่อน
สวัสดีนักรบด่านเถื่อนทุกท่านครับ
อ่านี่ผมอ่าเดี๋ยวไป จะไปก่อนละเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำล้างเนื้อล้างตัวหน่อยล้างหน้าล้างตาโอเคผมก็ไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ